ำไมถึงบอกว่าง่ายนะคะ เหตุใดการวิจัยเป็นเรื่องง่ายง่ายคะ คำถามก็คือว่าตลอดวิชาชีพครูเนี้ยเราสอนแบบเดิมไหมคะ ใช้สื่อเดิมๆไหม ใช้นวัตกรรมเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเลยไหม คำตอบก็คือ ไม่ ตลอดวิชาชีพครูค่ะ เรามีการพัฒนาการสอน มีการเลือกใช้นวัตกรรม มีการสร้างสื่อ มีการสร้างสิ่งใหม่ๆ เพื่อผู้เรียนของเราตลอดเวลา จริงไหม คำตอบคือ จริง หรือใช่นั่นเองนะคะ การที่เราหาวิธีการแก้ปัญหา หาวิธีการที่จะพัฒนาผู้เรียนของเรา มีการเป็นไงคะ เก็บข้อมูลด้วยว่า ไอ้สิ่งที่เราทำมาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี้ย ดีไม่ดี เกิดผลไหม เป็นยังไง เหมาะไหมนะคะ ถ้าดีแล้วส่วนใหญ่เราก็ทำต่อ เราพัฒนาต่อใช่ไหมคะ ถ้าดีอยู่แล้วก็เราอาจจะพัฒนาให้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็อาจจะหาวิธีการอื่นๆมาแทนหรือว่าเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นแทน อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำถามคือนี่เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยหรือไม่ คำตอบคือใช่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการวิจัย การวิจัยคือการหาวิธีการมาแก้ไขปัญหา ด้วยกระบวนการที่เป็นขั้นตอนและมีความน่าเชื่อถือใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เป็นไงคะ ทำตามกระบวนการทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้เองก็ได้เป็นรูปเล่มวิจัยแล้วนะคะ การวิจัยจึงเป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีพครูค่ะ เพราะว่าเราได้ทำแล้วก็ดำเนินอยู่แล้วในชีวิตของการเป็นครูผู้สอนนะคะ เช่น ถ้าเกิดเด็กเป็นไงคะ ปัญหาคือเด็กเขี่ยผลไม้ทิ้ง ไม่ทานผักผลไม้เลย อันนี้คือปัญหา วิธีแก้ก็เป็นยังไงคะ เราก็อาจจะหาเมนูที่น่ารับประทานนะคะ ที่เป็นผักและผลไม้ที่เด็กน่าจะสนใจแล้วก็รับประทาน เพราะนั้นเราก็อาจจะเริ่มทดลองจากอะไรคะ เมนูตำผลไม้ เมนูส้มตำ ผักอบกรอบ ผักทอด ไอศกรีมผลไม้ เราก็เป็นการเก็บข้อมูลในแต่ละครั้งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาสรุปผลแล้วเราก็มาประมวลสรุปได้ว่า เมนูไหนที่ผ่าน เมนูไหนที่เด็กรับประทานผักและผลไม้ เมนูไหนที่เด็กไม่สนใจเราก็จะไม่ค่อยหรือไม่ทำเมนูนั้นอีกนะคะ เป็นต้น อันนี้ครูสมมุติเป็นต้นนะคะ คราวนี้ในวิชาของเราค่ะ ทำไมครูถึงบอกวิชา เอ๊ะ ถ้าเป็นการพัฒนาคุณลักษณะ ทักษะ พวกนี้ได้ไหม ได้ คือปัญหาอะไรก็ได้ เราสามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ได้นะคะ คราวนี้ข้อจำกัดคือเรามีเวลาทดลองในระยะสั้นๆ และวิจัยของเราเป็นการ เอ่อ เป็นการวิจัยที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาอิสระ ซึ่งใช้เวลาในการทำวิจัย สิบ ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการสร้างนะคะ นวัตกรรมที่ตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาคุณลักษณะหรือ เอ่อ ความสามารถพิเศษนะคะ ความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรก็ตาม อันเนี้ยอาจจะมีระยะเวลาในการทำวิจัยที่ควรจะมีความต่อเนื่องและยาวนานมากกว่านี้หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นคำถาม เพราะฉะนั้นใน สิบ ชั่วโมง หรือในการสร้าง ห้า นวัตกรรมของเราเนี่ยที่จะตอบโจทย์แล้วก็ให้ทันกับระยะเวลานะคะ แล้วก็หลักสูตรที่เรากำหนดไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือก ส่วนใหญ่เราจะเลือกอะไรคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในรายวิชานะคะ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ แค่ว่าส่วนใหญ่เราจะเลือกปัญหาที่เกิดขึ้นในรายวิชานะคะ แล้วก็มาเจาะลึกลงไปว่าเนื้อหาอะไรล่ะที่เด็กเนี่ยมักไม่เข้าใจและมีปัญหานะคะ มีปัญหาคือทำอาจจะทำโจทย์ไม่ได้นะคะ ตีความไม่เข้าใจหรือเป็นไงคะ สอบมาทีไรก็ได้คะแนนน้อยนะคะ เพราะนั้นเนื้อหาส่วนไหนที่เด็กไม่เข้าใจล่ะ หรือที่รู้สึกว่ายากนะคะ หรือเป็นไงคะ ไม่น่าสนใจ น่าเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกมาค่ะ คราวนี้ใน ห้า นวัตกรรมนะคะ เราสามารถลองดูซิว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ เนื้อหาเป็นเรื่องอะไร เช่น ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ก็เจาะลงมาอาจจะเป็นเรื่องของการบวกนะคะ การบวกสมมติการบวกเนี่ยโหมีเวลาในการสอน หก ชั่วโมง เราก็อาจจะทำเป็นสื่อ สาม ชิ้น สาม เรื่อง สาม ชุด และอีก สอง เรื่องก็อาจจะเป็นอะไรคะ การคูณ การลบ เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเป็นไงคะ เรารู้แล้วว่านักเรียนของเราเนี่ยนะคะ มีปัญหานักเรียนของเราชั้นไหนด้วยนะคะ ชั้นไหนก่อนระบุเลยนะคะ นักเรียนของเรา เราจะแก้ปัญหานักเรียนของชั้นไหนนะคะ วิชาอะไร แล้วเนื้อหาเนี่ย เนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ลองดูว่าใน สิบ ชั่วโมงมันครอบคลุม สิบ ชั่วโมงนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อมาค่ะ เราคิดว่าเราจะสร้างนวัตกรรมเนี้ยด้วยอะไรดีนะคะ เราอาจจะใช้นวัตกรรมควบคู่กับวิธีการสอนได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูนวัตกรรมก่อน นวัตกรรมเราจะเลือกอะไรดีล่ะ ที่เป็นไงคะ ตอบโจทย์ผู้เรียนของเรา ผู้ที่รู้ดีนะคะ ผู้ที่รู้จักเด็กหรือผู้เรียนเราดีที่สุดนั่นก็คือครูผู้สอนหรือผู้วิจัยนั่นเอง ดังนั้นสำหรับครูเป็นเพียงแค่ผู้ให้ข้อมูลหรือว่าให้การให้เอ่อให้คำแนะนำนะคะ ให้การส่งเสริมสนับสนุน ส่วนเราค่ะ ก็จะเป็นผู้ที่วิเคราะห์ผู้เรียนนะคะว่าเออชั้นไหน วิชาอะไร เนื้อหาอะไร เราแก้ปัญหาอะไรที่จะเหมาะสมกับผู้เรียนของเรานะคะ พื้นฐานความรู้เดิมคุณลักษณะต่างๆ เอ่อ โจทย์สื่อนวัตกรรมอะไรล่ะที่จะเหมาะนะคะ สมมติ อันนี้ครูสมมุตินะคะ สมมติถ้าเกิดว่าที่โรงเรียนของเรานะคะ โดยเฉพาะวิธีการสอนเราเดิมเนี่ย เราใช้เกมแบบทุกคาบแล้วก็เกมแบบมากมายอยู่แล้ว เด็กก็อาจจะเหมือนกับคุ้นชินกับวิธีเดิมๆ เพราะนั้นเราอาจจะหานวัตกรรมนะคะ หรือสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจทำให้เด็กตื่นเต้นตื่นตัวแล้วก็ติดตามนะคะ ก็จะทำให้เด็กเป็นไงคะ มีความสุขสนุกมากขึ้นนะคะ ดังนั้นอย่างแรกค่ะ ก็ลองดูว่า เมื่อได้ปัญหาละ แล้วเราจะแก้ด้วยนวัตกรรมอะไรนะคะ คราวนี้พอเราเลือกนวัตกรรมอะไรก็ตาม ครูขอให้เราค่ะ ไปทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้นวัตกรรมที่เราเลือกเนี่ยนะคะ เช่น เอ่อ ซี เอ ไอ นะคะ ซี เอ ไอ เนี่ยคืออะไร นิยามเขาเนี่ย ซี เอ ไอ ความหมายคืออะไรนะคะ แล้ววิธีการหลักการในการสร้างนะคะ ขั้นตอนในการสร้าง แล้วก็ประเภทของ ซี เอ ไอ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้กรอบแล้วว่า ซี เอ ไอ คืออะไร มีหลักการยังไง มีประเภทอะไรบ้าง เราก็จะสามารถสร้างแล้วก็เลือกประเภทได้ถูกต้องนะคะ สมมติถ้าเราจะสร้างอะไรคะ นิทาน เพราะฉะนั้นนิทานกับ ซี เอ ไอ ก็คนละเรื่องเลย คนละแบบนะคะ นิทานคืออะไรล่ะ หลักการว่ายังไงนะคะ การสร้างนิทานทำยังไงบ้าง ดังนั้นการสร้างนิทานก็จะไม่ใช่การสร้าง ซี เอ ไอ จะไม่ใช่ อีบุ๊ก นะคะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ หลักการ ความหมาย ขั้นตอนการทำในสื่อแต่ละประเภทนะคะ หรือในนวัตกรรมแต่ละอย่างที่เราสนใจนั้น ขอให้เราเหมือนกับเคลียร์กับตัวเองว่านิยามมันคืออะไร หลักการคืออะไร ความหมายขั้นตอนคืออะไร ดังนั้นเมื่อเราเคลียร์แล้วปุ๊บ เราก็จะสามารถสร้างได้ตรงกับความหมายที่แท้จริงของนวัตกรรมที่เราเลือกที่จะสร้าง พอเห็นภาพนะคะ ค่ะ เมื่อเราเลือกได้ละนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงระดับชั้นใช่ไหมคะ เราพูดถึงเรื่อง เราพูดถึงวิชา เราพูดถึงเรื่อง เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นชื่อหัวข้อของเราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สมมุติเราสร้างสื่อ อีบุ๊กนะคะ พัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่อง ก็เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราไปวิเคราะห์มาเรื่องอะไรล่ะ อันนี้ก็สมมุติเรื่องเงิน และบันทึกรายรับรายจ่ายสำหรับนักเรียนชั้นป สาม เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ง่ายเลย เมื่อเราได้ปัญหาระดับชั้นผู้เรียน ปัญหาคือวิชาอะไร เนื้อหาอะไร เรื่องอะไร มันก็กลายเป็นชื่อเรื่องโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ต่อมานะคะ ย่อหน้าที่สอง การพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องนะคะ สมมุติเราพบว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรคะ เศษส่วนนะคะ อ่ะ ก็เป็นเรื่องเศษส่วนนะคะ ต่อด้วยเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อันนี้ก็คือผลนะคะ ตัวแปรตามนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นป สาม นะคะ พอเห็นภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาอะไรนะคะ วิธีการที่เรานำมาแก้ไขปัญหานั่นคือตัวแปรต้นนะคะ ตัวแปรต้นแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดผล ก็คือตัวแปรตาม คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนป สาม นะคะ เพราะฉะนั้นย่อหน้าที่หนึ่งกับย่อหน้าที่สองต่างกันนิดเดียวคือ ย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ยเป็นการซ่อนตัวแปรตามคือพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับเรื่องเงินกับการรายรับรายจ่ายเนี่ยสำหรับเด็กป สาม ก็รู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็เพื่อไปยังผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อันนี้ซ่อนเอาไว้นะคะ แต่พอย่อหน้าที่สองเราเป็นไงคะ เราบอกตัวแปรตามด้วยคือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เราสร้างขึ้นเรื่องเศษส่วนเนี่ยนะ จะไปพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของเด็กป สาม เขียนยังไงก็ได้ค่ะ ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ พอเห็นภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราวิเคราะห์อะไรคะ อ่ะ เราหาปัญหาก่อนนะคะ วิเคราะห์ผู้เรียนของเรา หาปัญหานะคะ วิเคราะห์ผู้เรียนของเรานะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์เรื่องเรื่องนะคะ เรื่องว่าเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็จะเลือกใช้นวัตกรรมอะไรเพื่อตอบโจทย์และแก้ปัญหานะคะ พอเห็นภาพไหมคะ อ่ะ คราวนี้เราคิดว่าน่าจะเพิ่มเติมประเด็นไหนคะ ครูพูดถึงหลักการกว้างๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะคะ ในแต่ละขั้นตอนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้มีเรื่องหรือยัง หาเรื่องก่อนนะคะ หาเรื่องให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนะคะ รายละเอียดในบทต่างๆนะคะ ตอนนี้